ท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาตามเลขแม่ผมหอมนะครับ
หนักเท่าแม่นะ รังเกียจแม่เลยคิดดูเนี่ยแม่
เลขแม่ผมหอมนะครับอยู่ศรีสะเกษนะครับ
แม่แกสาบแช่งจนแม่แกเสียตายเลยอ่ะ
คือแม่ผมหอมนะครับแม่น
พอแกเสียไป
เลขเข้าทีละสามตัวสามตัวบ่อย
ไอ้ตัวแกเหมือนเหมือนไอ้
บ่อยมากนะครับเดี๋ยวงวดนี้จะได้ตัวไหนเดี๋ยวเราไปตามดู
ลูกเรา แกสาบแช่ง
แม่ผมหอมด้วยกันนะครับ
ทีนี้เราก็
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่ผมหอมผมเรียกแม่
ค่ะ
เรียกนี่ครับ
โอ้มีติ่งขาดไหม
วันนี้ได้
ทำไม่ได้ค่ะ
โอเคจ้า
แม่จะทำใบสี
ไม่อยากใจ
จะไปทำใบสี
โคเลข
จะไม่เอยขอให้มันมีความสุขความเจริญนะ
จ้ะ
ขอให้มีบุญบารมี
ผมแม่ยาว ยาวเท่าไรแม่นี่ยาว
อ๋ออะไรนะ
ยาวยาวเท่าไหร่ไม่รู้
ถึงกี่เม็ด
ถึงถึงเม็ดบ่ไม่ถึงเม็ดบ่
ถึงเกือบถึงเม็ดแล้วนี่
กว่า
จ้ะ
เวลาเดินเนี่ยมันมัน
อืม
กว่าเม็ดเม็ดห้าสิบ
เนี่ยเนี่ย
อืมจ้ะ
อ๋อ นี่คือเป็นผม
เม็ดห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
เป็นผมแม่นี่
จ้ะ ผมแม่ผมหอม
อืม
เป็นมานานยังแม่เนี่ย
เป็นตั้งแต่
ผม อายุ
หัวไออายุไม่รู้เลยแต่พศสองห้าค่ะ
พศสองห้า
สองห้าอ๋อ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนาะค่ะแม่
ค่ะค่ะ
อืม
ตอนเกิดมาครั้งแรกเป็นไหมแม่หรือว่าเพิ่งเป็น
เพิ่งเป็นจับไอ้สองห้านี่แหละเพิ่งเป็น
จ้ะ
เป็นสอง
แต่ว่าสงสัยจะเป็นมาตั้งกำเนิดแล้ว
อ๋อ
อืมตั้งแต่ออกเลยมั้งเพราะให้
จ้ะ
แม่เขาว่า แม่เขาว่าให้เขาว่าให้ออกมาเขาว่ามีมีโรคพันพาดไหล
อืม
อ๋อจ้ะ
โอ้ยเหมือนกันเลยโลก
อืม
โรคพัน
นี่ก็หนึ่งพัน
เออโรคพันเออพาดไหลเป็นมันเป็นอย่างเงี้ยเฉียงเงี้ย
โรคพาดไหล อ๋อ ค่ะ
เขาไม่ให้ตัดใช่ไหมครับ
จ้ะ
ตัดไหม
ตัดไม่ได้เลยไหมใช่ไหม
ตัดไม่ได้เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาบอกเขามีเขามีเจ้าของค่ะ
ตัดไม่ได้ ค่ะ
ผมมีเจ้าของอ๋อ
ค่ะ เขามีเจ้าของคือจะตัดไม่ได้เนาะจ้ะ
รถมาคาดบ่าเหมือนอังสะใช่ไหมมันอังสะนะ
เออเออเหมือนอักษะ
มันอาสา
อังสะพระเนาะครับเนาะ
เอออย่างนั้นเลยก็ตกน้ำตั้งแต่ไอ้สามขวบนะ
จ้ะ
เออ ตกน้ำตกน้ำสระ
โอ้โหเรามาก่อนไม่ได้
เคยฝันไหมแม่อะเคยฝันดีฝันตลอดไหมตอน
ฝัน
ยังเดี๋ยวให้แก
ตอนนั้น ตอนนั้นฝันเองเขาเขาให้มาแต่งครูเอาเขาว่าเขาว่าแต่งครูเอานะเขาบอก
อ๋อ
อืม
แม่ก็เลยมาแต่งครูเหมือนกัน
ไม่ไม่แต่งเลยพ่อแม่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแต่ก่อนไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่ไม่เอาว่าไม่เอาหรอกไม่เชื่อว่า
อืม
เขาว่าเขาเลือกแล้วเขาเลือกแล้วเขาว่าเขาลงมาเกิด
อืม เรียกองค์อะไรแม่มาอยู่ด้วย
แม่ผมหอม
แม่ผมหอมอ๋อแม่ผมหอม
แม่ผมหอมจ้ะ
ครับแม่ผมหอม
แม่แม่ผมหอมนี้เขาเกิดมาจากตระกูลช้างนะคะ
อ๋อ
แม่ผมหอมเกิดมาจากตระกูลช้าง
อืมเขาเขาเกิดโดยเขาไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรกันเลย เขาเกิดเขากินน้ำน้ำอะไรนะ
น้ำอ้อยน้ำอะไรนี่แม่
เฮ้ยน้ำน้ำน้ำเยี่ยวช้าง เออเยี่ยว
อ๋อ
อ๋อ
ช้างคือช้างเผือกนะ
ช้างช้างเผือก
เออ ช้างมีตระกูลน่ะ ทีนี้เขา
อืม
ค่ะ
เขาเดินป่าเขาก็กินน้ำนั่นเลยเขาก็เลยตั้งท้อง
ค่ะ
อืม
จ้ะ
หนักไหมแม่
ไม่หนักธรรมดาเองถ้าเวลาเราสระน้ำมันจะหนักนะ มันหน่วง
โอ้ตอนสระ
ทีนี้เวลา เออ
มันจะเจ็บตัวนี้
เวลาเอาพันเขาพันไว้เขาก็เจ็บเขา
ค่ะ
จะไม่ค่อยให้มัดเขาพันพันเขา
อืมต้องปล่อยอย่างนี้อืม
เออ ไอ้ที่แม่ก็ปล่อยมั่ง
จับได้ไหมคนอื่นจับได้ไหมหรือผิดไหมผิดครู
แม่เวลา เขาเขาคงไม่คงไม่ให้จับหรอกแบบว่าเขาเขาว่า
อืม
อย่าอย่าลบหลู่เขาอย่างนี้เออ
ค่ะ
อืมถ้าจับต้องขอขมาอะไรเขาเนี่ย
เออเขาเข้ามาเขาอะไรเขา
อืม แล้วเลขเข้าทุกวันไหมฝัน
อู้บางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้าหรอก
อ๋อ
เออบางทีก็แม่นนะเลขนะ
จ้ะ
เลขเคยให้เขาแม่นเอง แต่ว่าไอ้แม่ซื้อไม่ได้ แม่จะซื้อก็ผิดจะบอกเขา
เขาไม่ซื้อ
เขาไม่ให้ซื้อ
แต่คนอื่นซื้อได้
เขาว่าให้ให้คนอื่นซื้อ แต่ก่อนนะไอออกบ่อยเลยเลขนะ
จ้ะ
คิดดูแม่ไปทำงานอยู่ที่ภาคใต้นะเขาให้สามงวดติดเลย
อืม
สงสัยไม่มีบุญบารมีไม่ได้เอา เอาได้
สองตัวแล้วสามตัวครับ
สามตัวด้วยสามตัวทั้งหมดเลย
สามตัวนี้ โอ้สามตัวตรงๆเลยบอกครับ
เจ้าที่สามตัวตรงๆ เขาบอกว่าให้เขาให้เขาให้มาเจ้าที่ที่นู้นนะก็สัมผัสได้แม่เห็นมองเห็นว่า เอาเจ้าที่นี่แรงนะเดิน เดินผ่านฉลุยไปเลยว่างี้เขาก็อยากให้เลยที่นี่เราไม่มีโชคนะถ้าถูก
อืม
ครับ
อยู่ภาคใต้ตอนนั้นถูกรวยหมาเลย สามตัวทั้งหมดเลยให้อะ
อืม
แต่แฟนเขาคงไปอยู่ใหม่แกคงไม่รู้ที่ซื้อนะเนาะ
ครับ
แกแกก็ไม่กล้าไปซื้อ เห็นเห็นบอกว่า เนี่ยสามตัวเลยแกเอาไหมว่าให้มันมันเห็นอยู่ในมือเนาะมันก็ออกว่ามันห้าห้าแปดศูนย์อะไรนี่แหละตอนนั้นนะเมย์จำได้ห้าแปดศูนย์กับหนึ่งสองสามแล้วก็เก้าสามเจ็ดก็ให้สามงวด
มีตัวเลขสามตัวเลยสามตัวหมดเลย
ให้สามงวดเลย
เข้ามาบอกเลยเนี่ย
ก็เห็นเห็นอยู่นี่มันออกอยู่ในมือฟ้ามือ เออตอนนั้นแม่เห็นออกอยู่ในฝ่ามือ แต่แม่ไม่ค่อยได้สวสวดมนต์ภาวนาหรอกสมัยก่อนเนาะแต่ก่อนก็อยู่ทำงานทำการกินทำคนธรรมดาอย่างนี้แหละ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้แม่มีมีเวลามีแม่สวดมนต์ภาวนาทุกวัน
อ๋อ
ตอนนี้มีมีเวลาสวดมนต์เยอะ
จ้ะตอนนี้มีองค์มาอยู่ด้วยต้องสวดมนต์ให้เขาเนาะ
จ้ะสวดมนต์ให้เขาภาวนา
เห็น
นั่งสมาธิ
เห็นว่าติดกันได้เลขติดกันกี่งวดแล้วครับแม่ในตอนนี้
โอ้อันนี้ยังไม่เห็นออกเลยเลขนะสงสัยเขายังไม่เปิดมั้งไม่ให้เลยมั้ง
โอ้งวดนี้ยัง แต่งวดที่แล้วเข้า
งวดที่แล้วก็ก็ได้มาก็ซื้อก็ไม่ถูกมันมันมันเฉียดไป
อ๋อมันเฉียดอืม
เฉียด เฉียด แต่ว่าวันนั้นนะแม่ผมเออแม่ธรณีเขาเข้ามาเขาเขียนให้อ่ะ มันออกเลขไอ้เนี่ยแหละเลขไอ้อะไรนะเขาว่า VIP เลขอะไร
ฮานอย ฮานอยลาว
อืม
เออนั่นแหละเขาเขียนให้เออ
เลขลาวจ้ะ
วันนั้นให้แม่แม่นั้นแม่ครูสุพรรณเขา
จ้ะจ้ะ
ครับตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วแม่
ถ้าเขาไม่ซื้อ อายุห้าสิบเก้าค่ะ
ห้าเก้าอ๋อ
จ้ะ
สิบเก้า
อายุห้าสิบเก้าเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ห้าสิบเก้ากี่เอยกี่วันกี่เดือนแล้วก็ไม่รู้
จ้ะ
แต่ว่าห้าสิบเก้า
เออเกิดเกิดวันที่สิบเอ็ด
จ้ะ
แต่นี่แม่จะขอเลขยังไงครับทำพิธียังไงครับนี่
โอ้นี่จะขอขมา
คณะกัน
อายุห้าสิบเก้าปี
เขาเนี่ยไปไอ้คอครูก่อนข้างบน
แล้วก็จะ
เออ
ปล่อยเลข
เออ
คือทำการขอขมา
อืม
ค่ะ
ขอครูก่อนนะจ๊ะ
แล้วก็จะปล่อยเลขเนาะ
อืม
เอ่อขอขอเลขนี่ทำยังไงครับ มีพิธีแบบไหนครับ
โอ้ไม่มีพิธีอะไรหรอกถ้า ถ้าเขาจะให้อะ เขาจะมาฝัน
อืม
อ๋อมาเข้าฝัน
เออมาเข้าฝัน แต่อันนี้แม่ฝันแล้วนะ
ไม่ฟันแล้วเอาต้องต้องต้องไปทำพิธี
แต่ว่า ถ้าว่าเขาให้เขาให้แล้วแต่ว่าแม่มองไม่ชัด
ขอขมาก่อน อ๋อ
เออก็ให้ตั้งสองตัวล่างตั้งสามตัวบนเขาให้นะ
ให้แล้ว
งวดนี้นะแต่ว่ามองดูไม่ชัด ก็ให้เขาเขียนให้เองนะเนี่ย ว่าแม่มองไม่ชัดแล้วสงสัยเขายังไม่เปิด
อืม รอยเขาเข้ามา
จ้ะ
โอ้จะเชิญครูเข้า
เออนั่นแหละ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกคนหนึ่งเขาจะมาสัมผัสได้
จ้ะ จ้ะ
อ๋อครับวันนี้เนาะ
เออ
ครับ
สักพักนี้เนาะครับเนาะ
อีกคนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มา
ครับ
ครับอันนี้
พอเราเขาเขาสัมผัสได้เขาเขามาเข้าอยู่ในวัดเนี่ย คนถูกทั้งทั้งหมู่บ้านนะครึ่งหมู่บ้านนะ
ถูกทั้งหมู่บ้าน
ครับ
ในใจนะโอ้
เลยอื ม
เขามาเข้าอยู่ในเนี่ยนางตะเคียนอยู่ในวัดนะแกมาเข้าแกสัมผัสได้ เพราะเรายังไม่รู้สัมผัสถึงเจ้าแม่อะไรนะอย่างเงี้ยนะแกแกสัมผัสได้ในใจอะแกสัมผัสได้แกให้เลขเม่นเหมือนกันเมเอยเขาว่าองค์เข้านะเออองค์เข้ากับแกอะก็เลยเลยแกให้หวยได้
จ้ะ
แม่ไม่รู้จะให้นะ
เดี๋ยวเอาตัวเลขมา
บอกอืม
เลขนี้
เข้า
อืม
เพราะแม่ได้มามันคงไม่ชัดอะ
ครับต้องบอกครูก่อนเนาะ
มันอืม
โอเค
เดี๋ยวต้องบอกครูก่อนจะให้เลข
อันนี้เลขเลขแม่ตอนนี้เอาเลขอายุไปก่อนเพิ่งครั้งแรกมาไทย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ไหมห้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้าอะเป็น
บ้านเลขที่หกสิบเจ็ด
บ้านเลขที่หกเจ็ดอะห้าเก้าบ้านเลขที่หกเจ็ดอะห้าเก้าบ้านเลขที่หกเจ็ดอะ ครับ
นี่แหละใน
โอเคทุกคนทุกท่านเด้อแม่ผมหอมนะครับ
บอกให้ซื้อห้าเก้าก็ได้ไปกับแม่ใจไป
วันนี้เลขท่าน ได้เลขที่บ้านห้าเก้านะครับอายุห้าเก้าแล้ว
วัดเลย อะไร ที่อยู่ในสัมผัส
นะครับประมาณนี้เด้อนะครับ
เข้าไป
ใครชอบก็จัดนะครับ
วัด องค์นี้ให้ให้แม่นให้สองตัว
บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดเนาะ
ในวัดเลยเนาะ
แต่เพราะว่าแม่ใจจะถูกหวย
FC เด้อสาธุสาธุ
จะถูกลอตเตอรี่
บ้านแม่
ทีนี้แม่ก็เลยมาแทงยี่สิบบาท
แม่ผมหอมนะท่านบอกว่า
บาทเอง ได้เลขมานะ
บ้านเลขที่หกเจ็ดเด้อหกเจ็ดนะครับ อายุห้าสิบเก้าปีนะครับ เพิ่งมาครั้งแรกใน FC ตัวเลขเป็นแนวทางให้ก่อนเด้อนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเลขแม่ผมหอมเดี๋ยวแม่จะทำคณะกันเป็ดคอเข้ามาก่อนแม่จะปล่อยความฝันให้เด้ออันนี้เอาไปเป็นแนวทางก่อนนะครับอ่า
ถ้าใครก็มีมียา
อาสาธุสาธุอาลำลากันไป FC นะครับขอให้เฮงทุกคนเฮงรวยๆสาธุปังๆครับผม
ไหว้พระ เขาดึงเลย